เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น Timeless นะคะ เป็นคลิปที่เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศี กิ่งฟ้าจะแบ่งแยกราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ วันนี้หัวข้อมาในหัวข้อที่ชื่อว่าสัญญาณดีมาแล้วนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังต้นคลิปในการเกริ่นหรือบอกกล่าวของกิ่งฟ้า สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างในการเริ่มทำนายดวงได้เลย หรือกด time stamp ด้านล่างใต้ description ใน YouTube ได้เลยว่ากิ่งฟ้าจะแปะ time stamp ในการเริ่มทำนายดวงนะคะ อย่างรวดเร็วให้กับทุกท่านได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้รีบร้อนอยากฟังเพลินๆ สามารถฟังกิ่งฟ้าเพลินๆต่อไปได้เลยนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าทำนายเป็นภาพรวมเขาเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ เพราะตรงนี้กิ่งฟ้าตั้งใจทำคลิปให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะ แต่เพียงเท่านั้นให้กับทุกท่าน จะดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้า แต่ตรงนี้เนี่ยไพ่ต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้น แต่ถ้าไพ่ต้องการให้กำลังใจ หรือมีพลังงานหรือข้อคิดดีๆก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันและ sharing ให้กับทุกๆท่านได้รับฟังรับชมบางท่านอาจจะเพิ่งติดตามกิ่งฟ้าคลิปนี้คลิปแรกก็ยินดีต้อนรับนะคะ แต่บางท่านอาจจะติดตามกันมานานหรือเป็นแฟนช่องอที่ติดตามกันมาหลายปีกับกิ่งฟ้าและกิ่งฟ้าก็ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็สิ่งอีกหนึ่งสิ่งก่อนที่จะเริ่มทำนายดวง ถ้าท่านใดต้องการปรับ speed หรือว่าความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าบอกตรงๆว่ากิ่งฟ้าบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้ กิ่งฟ้าทำนายแบบนี้มาตลอด สิบ ปีก็คือเป็นตัวตัวของตัวเองมาโดยตลอดนะคะ แต่ถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติ หรือความเร็วปกติในการพูดแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าท่านใดอยากปรับนะคะ มันจะมีฟันเฟืองด้านบน ด้านมุมขวาบนของ YouTube กดไปเลยค่ะ มันจะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถกดได้เลยให้เร็วขึ้นช้าลงตามใจชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ เรามาดูดีกว่านะคะ สัญญาณดี มาแล้วนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ มันอาจจะไม่ได้บอกทุกหัวข้อ แต่เอาเป็นว่าไพ่บอกอะไรก็ทำนายแบบนั้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Enlightenment Be candid Concentration Ansus Nautis Urus ขึ้นมาสองใบเอาใบแรกนะคะ Ace of Wands Ten of Pentacles Three of Cups Justice Page of Swords Knight of Swords พระเสาร์โอเคขอเปิดไพ่ใบพิเศษหนึ่งใบทวนนะคะ เป็นความรู้สึกหรือไพ่ต้องการแนะนำอะไรอ่ะได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Remember uh, worries are just thoughts we create not reality นะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือวันนี้หรือช่วงที่คุณมาเปิดคลิปพอดีเนี่ยคุณอาจจะมีสิ่งที่คุณกำลังกังวลไอ้สิ่งที่คุณกำลังกังวลเนี่ยไพ่บอกว่ากำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีหลังจากนี้พยายามอย่าเพิ่งคิดอะไรไปก่อนล่วงหน้ากิ่งฟ้าจะบอกเสมอในหลายๆคลิปว่าให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ถึงแม้บางทีความคิดของเรามันจะไหลคิดมากคิดเยอะแบบไปกับเรื่องอนาคตกิ่งฟ้าเข้าใจค่ะกิ่งฟ้ายังเป็นเลยแต่สุดท้ายเราต้องดึงสติกลับมาแล้วก็อยู่กับปัจจุบันหรือ reality คืออยู่กับปัจจุบันให้ได้ว่า เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะแก้ไขและรับมือได้อย่างแน่นอนไพ่ขึ้นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะฉะนั้นอย่าเขาเรียกว่าติดตนไปก่อนหรือคิดไปก่อนล่วงหน้าอ่ามันจะต้องเป็นอย่างอย่างนู้นอย่างนี้แต่ถ้าคิดในเชิงพลังงานด้านดีๆแล้วเราจะแบบทำให้มันถึงเป้าหมายหรือทำตามที่เราตั้งเอาไว้กิ่งฟ้ามองว่าทำต่อไปเถอะมันกำลังจะได้ดีนะคะเพราะว่าพลังงานเนี่ยเขาจะบอกหนึ่งอย่างเลยว่า ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่มันจะมีหนึ่งคำเตือนเฉยๆนะคะว่าบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่าเปรียบเปยนะบางคนบอกยังออกจากงานที่งานเดิมไม่ได้เพราะว่าเรากำลังรองานใหม่ที่กำลังเรียกก็ได้อันนี้ยกตัวอย่างมันเลยเป็นลักษณะคำว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยังยังติดอยู่อ่ายังชะงักอยู่หรือว่ายังรอได้รับการแก้ไขอยู่ก็เป็นได้แต่บางท่านอาจจะบอกว่ามันอาจจะประหนึ่งว่ามันมีอะไรรั้งขาเอาเราไว้อยู่นะคะแต่ถ้าสิ่งนั้นน่ะมันเหมือนประหนึ่งว่ากรรมเราจะหมดจากตรงจุดนั้นเดี๋ยวมันก็ไปเองเดี๋ยวมันก็หาทางใหม่ได้เองเพราะจริงๆโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแต่อีกมุมนึงบางคนอาจจะไม่ได้มีอะไรรั้งแต่มันเป็นความคิดเราเท่านั้นที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้จงมีสติอยู่กับปัจจุบันและเดินหน้าต่อทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแก้ไขที่ความคิดของคุณไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะคะแต่อีกมุมนึงบางคนบอกว่าชีวิตช่วงนี้มันเหมือนมีความติดขัดอันนี้บางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าไปเครียดนะเพราะว่าพลังงานแค่ขึ้นว่าถ้ามันมีรู้สึกความอึดอัดความติดขัดหรือว่ามีความอึดอัดใจอะไรกับบางอย่างพลังงานเลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องแบบไปพบปะผู้คนพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจหรือปรึกษากับผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญมันอาจจะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือลองแสวงหาหรือทำอะไรใหม่ๆแล้วก็จงคว้าโอกาสใหม่ๆเอาไว้เถอะนะคะบางสิ่งบางอย่างเดิมๆอ่ะอ่ะมันอาจจะทำต่อไปได้แต่ถ้ารู้สึกว่าสิ่งเดิมที่ทำอยู่มันไม่โอเค อยากไปทำสิ่งใหม่ๆ สามารถหาได้ค่ะ แต่ทุกอย่างมันอาจจะต้องใช้เวลาช่วงแรกเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์เหมือนเดินเด็กเดินเตาะแตะค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวสุดท้ายแล้วประสบการณ์ทั้งลองผิดลองถูกมันจะสอนเราเอง ฉะนั้นล้มได้เราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ กอดเป็นกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะ พลังงานของคุณเลยขึ้นเป็นลักษณะการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่มันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าอะไรบางอย่างกลับมาให้เราแก้ไขได้จัดการ หรือบางคนอาจจะต้องกลับไปทำงานสายงานเดิม งานเก่างานเดิมต่างๆ ที่แบบเราอาจจะเคยออกมาแล้วต้องกลับไปทำสิ่งเดิม เป็นสิ่งที่เราชอบหรือถนัดหรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเป็นแบบโอกาส เก่าๆที่มันหลุดลอยไปโอกาสตรงนั้นกลับมาก็ยังเป็นได้เลยนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่า ได้มีโอกาสได้ reunion กลับไปเจอเพื่อนเก่า หรือมีเจ้านายเก่าชักชวนเราไปทำงานเป็นได้หมดค่ะ มันจะเป็นลักษณะอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับมา แต่บางคนอาจจะบอกมีมีเหตุที่เราจะต้องแบบได้มรดกหรือกลับไปบ้านหรือกลับไปเจอพ่อแม่หรือคนที่มีพระคุณ หรือว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องสืบทอดต่อ หรือว่ามันมันมันเหมือนเป็นเป็นผลประโยชน์ที่เราต้องได้มาโดยชอบธรรมมันเป็นสิทธิ์ของเรา มันเป็นของเราอะไรเงี้ยที่เราต้องได้มา หรือบางคนอาจจะต้องสืบทอดธุรกิจต่อจากต้นตระกูลหรือครอบครัวมาก็เป็นได้ หรือสมมติเปรียบไปให้ฟังว่าพ่อแม่คุณเป็นครูบาอาจารย์คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ด้วยก็ได้ มันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าสืบทอดทางทางพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์มาก็เป็นได้นะเปรียบเปรยให้ฟังนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเองมี plan ที่จะไปทำงานไปเรียนหรือไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศหรือต่างที่ต่างถิ่นต่างๆก็เป็นได้ แต่บางคนเป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้าที่เป็นคนไทยต่างแดนอาจจะกลับมาไทยก็ยังเป็นได้เลยนะคะ เป็นลักษณะของการเดินทางชีพจรรองเท้าก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้าเราต้องการให้ทุกอย่างออกมาดีอ่ะเหมือนเราต้องมีความจริงใจ เราเรามีความตั้งมั่น แล้วเดินหน้าต่อไปพลังงานเลยขึ้นว่าถ้าเราจริงใจอะไรกับใคร กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางทีเราบอกเราจริงใจกับใครไม่ได้รับผลตอบรับตรงนั้นกลับคืนมา แต่กิ่งฟ้าจะให้คุณคิดแบบนี้นะ เราต้องทำอะไรโดยที่เราต้องไม่หวังอะไรตอบแทน ถ้าเราชอบพูดว่าทำบุญคนไม่ขึ้นแปลว่าลึกๆเราหวังหรือเปล่าต้องย้อนกลับไปคิดหาตัวเองดูละกัน แต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางทีเราเออทำทำดีแล้วเขาก็ไม่ได้ดีกับเรา ฉะนั้นสิ่งที่กิ่งฟ้าอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดคือทำเถอะ ถ้าเราเต็มใจเราตั้งใจที่จะช่วยเหลือช่วยเถอะ เราไม่เดือดร้อนช่วย แต่สุดท้ายแล้วเอ่อไม่ว่าเขาจะดีกับเรากลับหรือไม่ มันเป็นกรรมของเขา สิ่งที่เราทำได้คือเราเต็มใจ เราช่วยไม่ต้องไปหวัง คือเวลาเราให้ใครอ่ะ พระอาจารย์กิ่งฟ้าจะสอนเสมอว่าให้แล้วหันหลังกลับ หมายถึงว่าให้แล้วไม่ต้องไปมองมัน ให้แล้วแบบคือให้เลย อ่า แล้วเราต้องให้โดยที่ไม่เดือดร้อนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราให้แล้วเรายังหวังผล เหมือนบางคนทำบุญแล้วรีบอธิษฐานแบบหวังผลทันทีมันมันได้บุญอะได้ แต่สุดท้ายแล้วอะคนที่ทำบุญกุศลโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนได้บุญกุศลยิ่งกว่า มันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีมันจะกลับมาหาเราเองโดยธรรมชาติเป็นเรื่องจริงนะคะ ฉะนั้นพลังงานในลักษณะคำว่า ถ้าจะช่วยหรือมีความตั้งใจหรือจะจะแบบจริงใจอะไรทำให้เต็มที่ สมมติเราจะทำงานเราทำงานด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์เดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะผลออกมาดีเอง หรือไม่งั้นเราอาจจะไปเจองานที่ดียิ่งกว่าเดิมก็ได้ก็เป็นได้นะคะ แต่พลังงานช่วงนี้มันพลังงานขึ้นการช่วยเหลือ หรือเราไปช่วยเหลือใครก็เป็นได้หมดเลย แต่ต้องช่วยเหลือโดยที่เราไม่เดือดร้อน อย่าใจดีมากจนกระทั่งคนมาเอาเปรียบหรือใจดีจนใจหายมากๆจนน่ากลัวนะคะ ฉะนั้นรั้งตัวเองนิดหนึ่งว่าเป็นคนดีเป็นได้ แต่ต้องเป็นโดยโดยแบบพอประมาณเดินทางสายกลางนะคะ ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีความคิดการตัดสินใจ พลังงานมันขึ้นคำว่าระยะเวลา หรือว่าการเวลา หรือมันเป็นลักษณะช่วงนี้บางคนบอกทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลาเลย หาเวลาพักผ่อนบ้าง แต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้การลงมือทำหรือลงทุนอะไรไป หรือว่าตั้งใจทำอะไรบางอย่าง รอเวลาที่ทุกอย่างผลกำไรจะกลับคืนมา หรือเป็นการรอระยะเวลาเหมือนพลังงานมันขึ้นการรอคอยอะไรบางอย่างก็เป็นได้ แต่มันจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนั่นเองนะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะมีข่าวดี มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง หรือเรามีงานบุญงานบวชหรือว่างานแต่งเอง หรือเราไปร่วมงานคนอื่นก็ได้มันเป็น เหมือนอีเวนต์หรืองานที่มันเป็นมงคลนะคะต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะหรือเราไปร่วมงานคนอื่นก็เป็นได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสอย่างที่กิ่งฟ้าพูดคำเดิมคือมรดกตกทอดหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวโคกับต้นตระกูลหรือครอบครัวหรืออาจจะมีโอกาสรับทรัพย์มาจากความสามารถหรือว่ามันเป็นมาโดยชอบธรรมคือมันเป็นของของเราอะค่ะหรือบางคนอาจจะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกลับมานะคะแต่มันเกิดจากการที่เราลงมือทำการบุกการลุยหรือว่ามันมาโดยธรรมชาติที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะและที่ผ่านมาถ้าเราไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะได้รับความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะไพ่ขึ้น justice ขึ้นมาพระเสาร์ขึ้นมาคือความยุติธรรม เช่นเดียวกับคุณคุณทำดีคุณได้ดีคุณทำไม่ดีคุณได้ไม่ดีเหมือนกันนะคะเช่นเดียวกับตัวเราเองสมมติเราก็ทำอะไรสิ่งที่ดีกลับไปอ่ะสิ่งดีๆกลับมาแน่นอนแต่ถ้าเราทำอะไรไม่ดีมันก็เข้าหาตัวแล้วถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมเลยยังไงก็ได้รับความยุติธรรมมากๆในช่วงระยะเวลานี้คือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะแต่ช่วงนี้ขอให้คุณ ลดพวกคำว่าทิฐิหรือความเครียดแค้นหรือความโกรธแค้นพยายามอโหสิกรรมนิดนึงนะคะอย่าใช้จิตของเราไปผูกมัดผูกใจแค้นเจ็บอะไรกับใครถึงแม้เขาไม่ดีกับเราแต่เราอย่าไปผูกใจหรือแค้นเจ็บใครจนกระทั่งเราเองไม่มีความสุขเองนะคะฉะนั้นใครทำกรรมยังไงได้แบบนั้นนะคะสิ่งที่เราต้องทำคือต้องอโหสิกรรมให้ได้นะคะแล้วช่วงนี้ถ้าเราขยันหมั่นเพียรขยันทำงานทำมาหากินต่างๆคุณอาจจะได้รับคำชื่นชมได้ certificate ได้รับแบบว่าเหมือนแบบคนยอมรับในศักยภาพเรามากยิ่งขึ้นหรือว่าช่วงนี้เราตั้งใจเพียรพยายามอะไรก็ตามแต่จะสำเร็จทุกประการนะคะอ่าอีกหนึ่งอย่างที่เสริมที่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกในเรื่องคำพูดคำเจรจาวาจาวาทศิลป์บางคนเนี่ยอาจจะใช้การสื่อสารสื่อออนไลน์ต่างๆหรือคำพูดของเราช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองอ่าเขาเรียกว่าวาจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์หรือวาจาของคุณมีเสน่ห์มากๆช่วงนี้คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตในหน้าที่การงานหรือความเป็นอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะและพลังงานขึ้นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างหรือบางท่านอาจจะมีปัญหาที่ต้องเข้ามาแก้ไขแต่คุณจะแก้ไขได้ด้วยความสามารถของตัวเราเองแอบไพ่ขึ้นการรอคอยจริงๆด้วยในการรออะไรบางอย่างนะคะมันอาจจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยหรือใช้เวลานะคะเนี่ยเห็นไหมเป็นนาฬิกาทรายขึ้นมาใช้เวลานะคะ แล้วก็คุณอาจจะเจอแสงสว่างของชีวิต หรือเจอคำแนะนำคำแนะแนว หรือว่าแค่ข้อคิดแค่ประโยคเดียวมันอาจจะทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนชีวิตของเราเปลี่ยนเลยก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะเจอบุตรบริวาร หรือว่าคนรอบข้างที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม แต่บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ตั้งใจที่จะมีบุตรมีลูกหรือมีอยู่แล้วทุกนี้จะเหมือนเข้าใจกันดีกับบุตรลูกหรือบริวารมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าสมมติคุณรู้สึกเบื่อหรือรู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกหมดหมดแรงหมดไฟหาเวลาไปท่องเที่ยว หาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเราค่อยกลับมาลุยในสิ่งที่เราทำต่อไปนะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสเจอรักแท้คู่แท้นะคะ คู่บุญคู่บารมีเข้ามาในช่วงนี้ แต่บางคนรักแท้ของคุณอาจจะเกิดกับบุตรกับลูกหรือสรรพสัตว์เลี้ยงก็ยังเป็นได้นะคะ หรืออีกมุมนึงบางคนอาจจะต้องกลับไปหาคนที่มีพระคุณพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายกลับไปกราบไหว้กลับไป ขอกำลังใจต่างๆจากพวกเขาก็ได้นะคะ แต่บางท่านเนี่ยถ้ามองในมุมมองความรักอาจจะเจอคนที่ ศีลเสมอกันคนที่สามารถไปกันต่อได้นะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเออ ช่วงนี้ต้องระวังถ้าเขาเรามีคู่อยู่แล้วระวังเรื่องการทะเลาะกันมีปัญหาจากคำพูดคำเจรจาฉะนั้นให้คิดก่อนพูดจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดแต่กิ่งฟ้าจะพูดเลยว่าถ้ายังไงถ้าเรายังแบบเป็นคนที่ใช่หรือบุญวาสนาเราต้องแบบคบกันต่อยังไงก็ได้คบกันต่อแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะมีเหตุหลุดพ้นออกจากกันไปแต่มันมีแนวโน้มสูงที่บางท่านอาจจะมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายกันสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคค่ะช่วงนี้เวลาหาเวลาไปผ่อนคลายหาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะแล้วเดี๋ยวความคิดความสมองของเราจะปลอดโปร่งหรือว่าความคิดต่างๆดีๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณเองนะคะก็ขอให้ทุกท่านพบเจอความสุขความเจริญมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมหมั่นกระทำในสิ่งที่ดีต่อไปนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ